ไทด์เอกพันธ์เผยเลขเด็ดแม่ฮันนี่ศรีอีสานหลังเข้ากราบที่ศาลในจังหวัดศรีสะเกษ สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหาเลขเด็ดสำหรับงวดนี้อยู่ฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ เพราะคุณไทด์เอกพันธ์ขอมอบโชคให้แฟนๆส่งท้ายปีด้วย เนื่องจากคุณไทด์และคณะทีมงานร่วมกตัญญูได้เดินทางไปที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ถนนศรีสะเกษอุบลราชธานี กิโลเมตรที่ 8 ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยคุณไทด์ได้ไปผูกผ้าขาวม้าให้ที่เสาหน้าศาลเพื่อเป็นการสักการะแม่ฮันนี่ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้บอกว่าศาลของแม่ฮันนี่ดูสวยงามแข็งแรงแล้วก็ไม่ทรุดโทรมเลย จากนั้นค่ะคุณไทด์ก็ยังขอมอบโชคให้กับแฟนๆ ด้วยการอธิษฐานกับแม่ฮันนี่ว่าขอพรให้มอบโชคให้แฟนๆด้วย พร้อมจุดธูปตัวเลขให้แฟนๆได้ดู และระหว่างรอเลขแม่ค้าที่ขายน้ำดื่มน้ำแดงอยู่หน้าศาลก็ได้ชวนพี่ไทด์และเอกพันธ์ฟ้อนรำในผลงานเพลงที่โด่งดังสุดๆของแม่ฮันนี่ค่ะ ซึ่งก็คือเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอน ซึ่งเป็นผลงานเพลงในอัลบั้มชุดที่ 1และหลังจากนั้นธูปก็ไหม้หมดจนเผยเลขออกมาค่ะ ซึ่งก็คือเลข 6 7 5 อีกครั้งนะคะ 6 7 5 แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ คุณไทด์ยังได้ล้วงไหหยิบลูกปิงปองขึ้นมาอีก 3 ลูก ซึ่งก็คือเลข 6 8 2 อีกครั้งค่ะ 6 8 2 ใครถูกอกถูกใจเลขไหนก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้จะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆกัน ขอให้โชคดีและมีโชคลาภทุกคน สวัสดีค่ะ